โลกยานยนต์เปลี่ยนแปลงพัฒนาไปทุกวัน คนใช้รถก็ต้องเปิดใจยอมรับเทคโนโลยีเพื่อดูแลและใช้งานให้เป็น วันนี้เราไม่รู้ว่าใครจะโทรเข้ามาถามเรื่องรถยนต์กันเรื่องอะไรบ้าง แต่เราพร้อมที่จะมีคำตอบให้คุณ เพราะเราคือ
คู่แข่งมอเตอริ่ง 27 ปี
ก็ ORA Good Cat นะครับทางทีมงานคู่แข่งมอเตอริ่งของเรานะครับก็ได้ มีโอกาสนะครับเข้าไปได้ร่วมทดลองขับอยู่วันหนึ่ง <coughs> นะครับก่อนที่จะเปิดราคาอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ สำหรับ ORA Good Cat คันนี้นะครับสาวๆชอบมากนะฮะสาวๆชอบมากนะฮะไม่รู้เป็นอะไรนะครับอาจจะด้วยรูปโฉมนวลพรรณของตัว เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นนะครับในรุ่น 400 Pro 400 Tech ก่อนนะฮะ 989,000 นะครับ 400 Tech นะครับ 400 Pro แล้วก็ 500 Ultra นะครับคือรุ่นท็อป 500 Ultra มันแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวติดตามก่อนนะฮะ นะครับก็ตามนี้นะฮะคุณผู้ชมครับและ คุณผู้ฟังที่ติดตามกันอยู่นะครับก็ ORA Good Cat นะครับทางทีมงานคู่แข่งมอเตอริ่งของเรานะครับก็ได้ มีโอกาสนะครับเข้าไปได้ร่วมทดลองขับอยู่วันหนึ่ง <coughs> นะครับก่อนที่จะเปิดราคาอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ สำหรับ ORA Good Cat คันนี้เส้นทางที่เราไปขับกันนะครับก็ออกเดินทางจาก Impact Arena นะฮะ เมืองทองธานีแล้วก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดราชบุรีนะฮะก็ได้ไปทดลองขับอยู่ประมาณสัก100กิโล เศษๆนะฮะ150กิโลนะครับที่รุ่นที่ขับไปก็จะเป็นในรุ่นของตัว 400 นะครับตัว 400 ที่มีการเปิดตัวกันนะครับก็คือตัวนี่ฮะ 400 Pro นะครับซึ่ง 3 รุ่นของ ORA Good Cat เนี่ยอยู่ที่ตัว ORA Good Cat 400 Tech นะครับ 400 Pro แล้วก็ 500 Ultra นะครับคือรุ่นท็อป 500 Ultra มันแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวติดตามก่อนนะฮะมาดูราคาก่อนดีกว่านะครับราคาของตัว เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นนะครับในรุ่น 400 Pro 400 Tech ก่อนนะฮะ 89,000 นะครับและในรุ่นกลาง 400 Pro 1,059,000 นะครับ 1,059,000 แล้วก็ในรุ่นท็อปก็คือ 500 Ultra 1,199,000 นะฮะก็เป็นไปตามคาดหมายแสดงว่าผมไม่น่าแตก นะฮะก็คือ คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณราคาแบบนี้ นะฮะสำหรับราคาของเจ้า ORA Good Cat นะครับนะฮะอยู่ใน3รุ่น3รุ่นนี้นะครับสาวๆชอบมากนะฮะสาวๆชอบมากนะฮะไม่รู้เป็นอะไรนะครับอาจจะด้วยรูปโฉมนวลพรรณรูปโฉมนวลพรรณนี่ผมบอกได้เลยนะครับบางท่านมองไปดูแล้วเหมือนกับตัว Beetle ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ Beetle เพราะว่าวิศวกรที่เขาออกแบบเนี่ย ทาง Great Wall เขาอาจจะ ซื้อตัวหรือว่า Headhunter เอาคนออกแบบ จากไหนฮะมีแรงบันดาลใจ หรือว่าน่าจะเคยทำงานอยู่กับทาง Porsche ด้วยนะครับก็คือ Porsche นั่นแหละนะครับ แนว Porsche ครับแล้ว Ora นะฮะ Ora เนี่ยก็คือจะมีรถ ก็คือในยี่ห้อนี้นะฮะอีก2รุ่นนะครับมีรุ่นใหญ่แล้วก็รุ่นกลางนะครับ Good Cat เนี่ยเป็นรุ่นเล็กนะครับเดี๋ยวก็คงทาง Great Wall ก็คงจะทยอยเปิดตัวไปเรื่อยๆนะครับ หน้าตาก็จะนี่เลยคล้ายๆ Porsche หรือว่า Porsche นี่แหละครับที่บ้านเราเรียกหรือว่า แถวตลาดมุมเมืองเขาเรียก Porsche เนี่ยอย่างเงี้ยแนวนี้นะครับซึ่งก็บอกแล้วเป็นรถไฟฟ้านะฮะที่มาเปิดตัวกันราคาแบบนี้มาดูในรุ่น Ora Good Cat รุ่น 400 Tech ก่อนนะครับก็จะมีสีสังเกตง่ายๆก็คือว่า จะเป็นสีดำสีขาวนะครับแล้วก็จะไม่มีขอบหลังคาเป็น two tone นะครับจะเป็นทั้งคันสีเดียวทั้งคันนะครับแล้วก็ในรุ่น Ora Good Cat 400 Pro เนี่ยนะครับก็จะมี ในส่วนของ ตัวรถสีขาวหลังคาสีดำนะครับมี5สีนะฮะหลายสีทีเดียวสีดำสีฟ้าโอ้สาวๆชอบนะฮะแล้วก็มีตัวเลือก two tone นะฮะแดงพร้อมหลังคาดำอะไรแบบนี้แล้วก็ ส่วน ห้องโดยสารนะครับเบาะนั่งในรุ่น 400 Pro เนี่ยก็จะเพิ่มระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับแปรผันพร้อมการช่วยการเข้าโค้งอัจฉริยะนะครับ ความเร็วแปรผันก็คือตัวตามรถหน้าเนี่ยนะฮะอย่างที่เห็นรูปเมื่อสักครู่นี้นะครับตามรถหน้าก็คือจะแปรผันตั้งไว้เท่าไหร่อะไรยังไงตั้งได้นะครับกะระยะเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นี่สาวๆก็น่าจะชอบกันถ้าคงจะต้อง ดูกันนะว่าเหมาะสม แค่ไหนแต่ว่ายังไงก็ต้องศึกษาก่อนนะฮะก่อนใช้งานเนี่ยนะนี่คือเตือนกันนะครับ แล้วก็ มีกล้องแสดงทิศทางรอบทิศทางฮะ360 องศา หลังคาไฟฟ้าให้ panoramic sunroof นะครับล้อ 18 นิ้ว เซ็นเซอร์กะระยะ 4 จุดนะครับแล้วก็ระบบไล่ฝ้าในห้องโดยสารอัตโนมัตินะครับแล้วก็ในส่วนของตัว 400 Tech แล้วก็ 400 Pro เนี่ยจะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียม นะครับลิเธียมไอออนฟอสเฟต ความจุอยู่ที่ 47.788 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงวิ่งได้ไกลสุด 400 กิโลเมตร ตามมาตรฐานโรงงานเอางี้แล้วกันเอาเข้าใจง่ายๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือการชาร์จเร็วหรือว่า Quick Charge เนี่ย โดยกระแสตรงนะครับ DC ชาร์จศูนย์คือหมดเกลี้ยงตัวแบตเลยนะครับจนถึง 80% ใช้เวลา เท่าไหร่ ให้เดา 48 นาที 46 นาที นะฮะหรือว่าชาร์จด้วยไฟฟ้าแบบ AC แบบชาร์จแบบ อยู่บ้านชาร์จเลยนะฮะมี Quick Charge มี stand หรือว่ามีช่องเสียบชาร์จอยู่ที่บ้านก็ใช้เวลา 8 ชั่วโมง นะฮะอันนี้ถึงจะเต็มนะฮะทีนี้สำหรับในรุ่น 500 ครับต่างกันตรงแบตเตอรี่ครับคุณผู้ชมครับแบตเตอรี่ของตัว 500 เนี่ยเขาใช้แบตเตอรี่แบบ ternary ลิเธียมต่างกันยังไง ternary ลิเธียมคือจะมีการขยาย ประจุการเก็บไฟเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ จาก 400 กิโลเมตร วิ่งได้เต็มที่ใช่ไหมฮะ ของในรุ่น 400 Tech แล้วก็ 400 Pro เนี่ยรุ่น 500 นี่จะวิ่งได้ ไกลถึงกับสำหรับการชาร์จ 1 ครั้ง 500 กิโลเมตร การชาร์จอยู่ที่ ประมาณนะฮะสำหรับตัวกระแสตรง Quick Charge อยู่ที่ 60 นาทีคือต้องพัก 1 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ถ้าเป็น ตัวที่ชาร์จก็คือชาร์จบ้านเป็น stand ชาร์จบ้านนะฮะที่บ้านเนี่ย มาตรฐานก็จะอยู่ที่ 1 ครั้งต้องชาร์จไว้ 10 ชั่วโมง <laughs> 10 ชั่วโมงนะฮะ 10 ชั่วโมงแบบชาร์จแบบอยู่บ้านนะเจ้าถึงบ้านต้อง 10 ชั่วโมงถึงจะเต็มแบบเต็มที่นะฮะวิ่ง 500 กิโลเมตรแต่ถ้า Quick Charge อยู่ที่ประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง ลองพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ โดยทั้ง 3 รุ่นนะครับโดยเฉพาะกับใน body อะไรต่างๆเนี่ยผมก็คงจะแล้วแต่ความชอบก็แล้วกันนะครับแล้วก็ราคาเราก็พูดกันแล้ว นะฮะแล้วก็สำหรับในรุ่น 500 รุ่น 500 เนี่ยรุ่นท็อปเนี่ยนะครับ500 Ultra เนี่ยก็จะมีระบบช่วยจอดนะครับอัจฉริยะอะไรต่างๆมากมายนะครับ จอดอัจฉริยะอัตโนมัติ 3 รูปแบบเฉียงจะตรงนะฮะแล้วก็ การเลี่ยงการเข้ารถใหญ่ก็คือตามรถบรรทุกอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมีระบบควบคุมให้นะฮะ อย่างเนี้ยไป test กันก็คือแค่ดูฮะว่าเสถียรภาพการทรงตัวอะไรเป็นยังไงนะฮะขึ้นลงเนี่ยอย่างที่ดูเนี่ยนะฮะ ความ balance ของตัวรถอะไรต่างๆเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็จะมี ควบคุมความเร็วอัตโนมัติเหมือนกันในรุ่น 400 นะฮะสำหรับในรุ่นท็อปนะครับ ทีนี้มาดูกันระยะยาวว่า Good Cat เนี่ยเขาจะไปกันได้ถึงไหนอย่างไรแต่ว่ายอดจองเขาก็ ไปกันพอสมควรแล้วนะฮะหลายพันคันทีเดียวนะครับสำหรับตั้งแต่การเปิดตัวให้จองกัน One Price เนี่ยนะครับไม่ว่าจะทุกรูปแบบของ เขาเรียกอะไร ทุกรูปแบบของแพลตฟอร์มนะฮะในออนไลน์ของทาง Great Wall ที่เขา เปิดมาว่าแหมณวันนี้เราไม่ต้องไปโชว์รูมมาแล้วนะครับจองรถก็คือจองกันเลย นะฮะทางแอปพลิเคชันได้นะครับก็คงจะต้องดูกันต่อไปนะครับส่วนเรื่องราวของการ warranty นี่ก็อยากจะบอกนิดนึงก็แล้วกันนะครับว่ามีการ warranty อยู่เหมือนกันครับสำหรับในตัวของ แบตเตอรี่ <coughs> นะครับในตัวของแบตเตอรี่นะครับ สำหรับการเปิดราคามาแบบนี้นะฮะเดี๋ยวคงต้องมีการเช็คกันอีกนิดนึงนะครับสำหรับข้อมูลต่างๆนะครับสำหรับ การควบคุม แล้วก็การ warranty อะไรต่างๆนะครับน่าจะมี 5 ปีขึ้นแน่นอนนะครับ แต่เราก็คงยังต้องดูว่าแพลตฟอร์มแบบนี้ของทาง Great Wall นะครับที่มาเปิดตัวรถรุ่นนี้ในบ้านเราโดยเฉพาะกับรถไฟฟ้า 100% เนี่ยคนไทยเราจะรับได้มากแค่ไหนโดยเฉพาะกับสถานีชาร์จไฟฟ้าที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไปในแต่ละจุดทั่วประเทศนะครับก็คงจะต้องดูกันนะครับเสียดายจริงๆเสียดายเลยฮะเสียดายเวลาน้อยไปหน่อยนะครับเสียดายเวลาน้อยไปหน่อยนะครับก็เดี๋ยวเราต้องเข้าไปพูดคุยสนทนากันแล้วครับในช่วงของคู่แข่งมอเตอริ่งทาง FM 89.5 MHz พร้อมกับเพื่อนๆกันนะครับ เอาละฮะเลยเวลามาเยอะแล้วเดี๋ยวคงจะต้องเข้ากันละนะฮะสำหรับทาง คู่แข่งมอเตอริ่งนะครับ FM 89.5 MHz ครับเดี๋ยวมีเพิ่มเติมอย่างไรนะครับเราก็จะมารีวิวให้ทราบกันนะครับสำหรับ Ora Good Cat ทั้ง 3 รุ่นนะครับแต่อยากขับมากสำหรับในตัว รุ่น 500 นะฮะ500 Ultra แล้วก็มาขับกันยาวๆดูซิจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูรีวิวครับทางคู่แข่งทีวีทาง YouTube แล้วก็ ในส่วนของเว็บไซต์ของเราครับ kkm.fm นะฮะ เอาละฮะเดี๋ยวเราไปเข้ากับทางรายการของเราดีกว่าครับทาง FM 89.5 MHz กันครับ